สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อทำหน่อไม้ส้ม เอาหน่อไม้มาฝานหน่อไม้ส้ม ทำหน่อไม้ส้มพี่น้อง พอดีได้หน่อไม้มาจากเพชรบูรณ์ ก็เลยเอามาฝานทำหน่อไม้ส้ม แกงจักหม้อบ่นี่เฮ้ย แกงกินค่ำนี่จัก
หวานสดน้ำ
แกงค่ำนี่จักหม้อบ่ หั่นหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้สดๆ หน่อไม้สดๆ เลยเนี่ย หั่นแล้วก็สิแกง ฮัลโหล ฮัลโหล บ่ได้ไลฟ์สด คุณเธอทักอ้ายมาดูเนี่ย อย่าบอกได้ว่าโอนเงินมาให้ ลูกสาวทักอ้ายมาดูเนี่ย เดี๋ยวแม่อัดคลิปจัก 2 นาทีก่อน ตำหน่อไม้อยู่พี่น้อง หน่อไม้ก็งามงามเลยเนี่ย ก็งามเลย หน่อไม้งามงาม สับหน่อไม้อยู่ <laughs> สับหน่อไม้อยู่จ้า
ใคร
บ่ อันอัดคลิป อัดคลิปมันไลน์มาอ้ายก็ได้ดู
แม่นมี บ่มีแขกมีหลาย
สงสัยบ่มีแขก วันนี้วันที่ 1 นี่บ่แม่นโอนเงินมาให้นี่ <laughs> มันสิโอนวันที่ 1 กับวันที่ 17 พอได้ใช้ ถึงลูกถึงพอดี ก็หมดมันก็โอนมา หมดมันก็โอนมา ของน้ำพริกหมด บาดนี้ป้าก็โอนมาให้ 3,000 พอได้ใช้ ก็เดือนหนึ่งใช้เงินหมื่นกว่าบาท ซื้ออยู่ซื้อกินใช้นั่นใช้นี่นะ ซื้อน้ำมอกน้ำมันแน่ ซื้อนั่นแน่ ใช้ช่วยงานศพสามศพสี่ศพ งานบุญงานบุญนี่แน่น่ะ ทำกัณฑ์เทศน์แน่วันพระ ทุกวันพระอีก